สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม ฮาวีบี อีกเช่นเคยนะครับ ข่าวแรกของวันนี้ อย่างโหด เฟอร์มิโนกดแฮตทริก ช่วยอัลอาลีคว้าชัยนัดเปิดซีซั่น โรเบโต เฟอร์มิโน กองหน้าดาวดังชาวบราซิเลียน อดีตนักเตะลิเวอร์พูล ตอนนี้ไปค้าแข้งอยู่กับอัลอาลีในลีกซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนัดแรกของซีซั่นในลีกซาอุ โรเบโต เฟอร์มิโน เหมาทำคนเดียว สาม ประตู ช่วยให้ต้นสังกัดเปิดบ้านเอาชนะอัลฮาเซม สามต่อหนึ่ง ในศึกซาอุดีโปรลีก นัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยอดีตสตาร์ลิเวอร์พูลวัย สามสิบเอ็ด ปี ทำสองประตูแรกตั้งแต่นาทีที่ หก และนาทีที่ สิบ ก่อนจะมากระทุ้งประตูปิดท้ายในลูก สามหนึ่ง นาทีที่ เจ็ดสิบสอง ซึ่งเกมนี้นอกจากเฟอร์มิโนแล้ว อีก ห้า สตาร์หน้าใหม่ของอัลอาลี อย่างเอดูอาร์แมนดี้ โรเจอร์ อีบานเยส ฟองเกซิเย่ ลียาดมาเลส และอัลลัน แซงแม็กซิแมง ต่างก็ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นกัน โดยมาเลสเป็นคนแอสซิสต์ให้เฟอร์มิโนทำประตู สองศูนย์ ด้วย สำหรับเกมลีกนัดต่อไปของอัลอาลี เป็นการออกไปเยือนอัลคาลิด วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ข่าวต่อมา เจอเก้นคล็อป นายใหญ่ลิเวอร์พูล ยอมรับว่าเขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่ากฎใหม่เรื่องของการทดเวลาตามจริง เพื่อป้องกันการถ่วงเวลา จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ได้ผลจริง พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ จะมีการนำกฎการทดเวลาแบบใหม่มาใช้ เหมือนอย่างที่ฟุตบอลโลกเคยใช้ ซึ่งอาจจะทำให้การแข่งขันนัดหนึ่ง มีโอกาสจะถูกทดเวลายาวมากกว่า สิบ นาทีเลยทีเดียว โดยเกมแรกที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับกฎใหม่นี้ คือเกมเปิดสนามพบกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้เลย ซึ่งคล็อปกล่าวถึงเรื่องนี้ว่ามันยากที่จะตอบ เรามีการแข่งขัน เก้าสิบ นาที และจากนั้นเราก็มีเวลาผู้คนอาจถามว่าไหนล่ะลูกบอล ในท้ายที่สุดหากเราเล่นได้ถึง ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ นาที เราก็จะได้เห็นความหมายนั้น ฟังดูไม่ยากเกินไป ผมพูดถึงสวัสดิภาพนักเตะ มันเกี่ยวกับการแข่งขันที่มากเกินไป และเกมทั่วไปที่มากเกิน การมีบอลอยู่ในการแข่งเพิ่มอีก สองถึงสาม นาที ผมไม่เห็นว่ามันจะสร้างความแตกต่างได้มากนัก ถ้าเรามีเวลาเพิ่มอีก สิบ นาที นั่นแหละจะสร้างความแตกต่างอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกมนั้นเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ มันจะช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับทีมที่มีโอกาสจะทำมันได้ ผมคิดว่าการเสียเวลามีมากเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่การทำลายจังหวะก็เป็นปัญหาใหญ่เช่นกัน ผมคิดว่า โอ้ พระเจ้า ผู้รักษาประตูไม่ได้ใช้เวลากับบอลนานเกินไป มันสมเหตุสมผลแล้วที่จะให้ใบเหลืองเร็วกว่านั้น คุณไม่ต้องการให้เกิดการทดเวลา ผมหวังว่าเราจะหาทางออกได้ เราไม่ต้องการใบเหลืองจำนวนมาก และการต่อเวลาพิเศษ สิบถึงสิบห้า นาที เป็นเรื่องดีที่จะลองและแก้ไขปัญหา แต่ฟุตบอลยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เพราะเราอยู่ในกรอบ ไม่ต้องสงสัยเลย และเราจำเป็นต้องแก้ปัญหานั้นในอนาคต โชคไม่ดีนักที่ไม่มีการพูดถึงเรื่องนั้น เพราะมันมีค่าใช้จ่าย เราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลหน้า ถ้าเราขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และมีคนบอกว่ามีการทดเวลาเพิ่มอีก สิบสอง นาที ผมคงจะไม่มีความสุขกับเวลานั้น ฮาวิเอเลียต กองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูล บอกว่าทีมหงส์แดงพร้อมที่จะแสดงความกระหายในการปรับปรุงผลงานจากฤดูกาลก่อนให้เห็นในนัดแรกที่จะเปิดสนามพบกับเชลซี เจ้าของเสื้อหมายเลข สิบเก้า มุ่งมั่นกับฤดูกาลใหม่มาก เราก็แค่อยากจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ และเราอยากจะเดินหน้าต่อไป มันเป็นเกมแรกที่หนักมาก แต่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกกับเชลซี จะเป็นบททดสอบว่ามันจะยากขนาดไหน และเราพร้อมขนาดไหน ผมแทบจะรอไม่ไหวที่จะเริ่มต้นใหม่กับสโมสร เอลเลียตกล่าวถึงเกมในวันอาทิตย์นี้ ผมรู้สึกว่าปีซีซั่นนี้เข้มข้นมากในหลายๆอย่าง เราแก้ไขหลายๆอย่างที่ออกมาไม่ดีในฤดูกาลที่แล้ว เราแค่ตื่นเต้นกับเกมที่กำลังจะมาถึง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะประยุกต์ใช้มันในเกมนี้และเก็บผลการแข่งขันที่ดีออกมา เราทุกคนรู้สึกดีมากๆในการฝึกซ้อมทุกเซสชั่น มันเข้มข้นมาก แต่เต็มไปด้วยคุณภาพในระดับสูงเช่นกัน สำหรับเราแล้วมันคือความมั่นใจที่ยอดเยี่ยมในการเข้าสู่เกมการแข่งขันกับเชลซี พวกเขามีนักเตะชั้นยอดหลายคน และนักเตะเหล่านั้นจะสร้างปัญหาให้เรา ไม่ใช่เรื่องง่ายในการไปเตะที่นั่น แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าการเริ่มต้นและการเพรสซิ่งของเรา มันจะเป็นการต่อสู้กันของยอดทีม โดยทั้งสองทีมไม่ได้มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา หากเราจะพูดกันตามความเป็นจริง ทั้งสองทีมต้องการแสดงความสามารถของตัวเอง และต้องการทำให้มันดีที่สุดในเกมแรก เป็นเกมที่ยากเสมอสำหรับทั้งสองทีม และตามความคิดเห็นของผม มันอยู่ที่ว่าใครต้องการมันมากกว่า แน่นอน ผมรู้สึกว่าเราพร้อม และเราต้องการเก็บแต้มออกมาจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้ได้ โรมิโอ ลาเวีย ใจมาอยู่กับหงส์นานแล้ว ซาชา ตาโวเลียรี นักข่าววงในชาวเบลเยียม เผยว่าโรเมโอ ลาเวีย กองกลางของเซาท์แฮมป์ตันนั้น ยังอยากจะย้ายมาเล่นให้ลิเวอร์พูลอยู่ แม้ข้อเสนอล่าสุดจะโดนปฏิเสธจากทีมเซาท์แฮมป์ตันก็ตาม ขณะที่ทีมหงส์แดงก็เปลี่ยนไปทุ่มเงินก้อนโต เพื่อจะล่าตัวมอยเซส ไคเซโด โดยลิเวอร์พูลโดนปฏิเสธข้อเสนอถึง สาม ครั้งด้วยกัน ในการปล่อยตัวโรเมโอลาเวีย จนล่าสุดทีมหงส์แดงเปลี่ยนเป้าหมายไปทุ่มเงินระดับสถิติของเกาะอังกฤษเพื่อหมายคว้าตัวไคเซโดมาจากไบรตันแอนด์โฮฟแทน เกี่ยวกับเรื่องนี้ตาโวเลียรี่ยืนยันแล้วว่าในฝั่งลาเวียนั้นอยากมาหงส์แดงนานแล้ว แต่ติดที่เซาท์แฮมป์ตันยังไม่ตอบรับข้อเสนอเท่านั้น สถานการณ์ยังคงเหมือนเดิมกับที่เขาคิด แม้กระทั่งที่เชลซีโดนปฏิเสธเมื่อเช้านี้ สี่สิบแปด ล้านปอนด์ของเชลซี ได้ถูกยื่นให้เซาท์แฮมป์ตัน แต่ก็ถูกเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธกลับมา ผมได้รับการบอกมาว่าลาเวียนั้นอยากย้ายมาลิเวอร์พูล อยากเล่นให้ลิเวอร์พูล นักข่าวดังอย่างซาชาตาโวเลียรี่กล่าว เกมแย่งกันเซ็นไคเซโดจะมีผลต่ออนาคตของกองกลางเบลเยียมแน่ แต่มันก็อยู่ที่สโมสรแล้วล่ะว่าลิเวอร์พูลจะดำเนินการเช่นไร เวลากำลังดำเนินไป เราต้องแข่งกับเวลา และต้องมั่นใจว่า เราต้องได้กองกลางตัวรับสักคน